สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุงหนิง เค เจ Channel นะคะ วันนี้ก็มาด้วยบรรยากาศของการปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆนะคะ นานๆจะมารวมตัวกันได้นะคะ วันนี้ก็จะมาทำทั้งสุกี้นะคะ หมูกระทะ แล้วก็ปิ้งย่างด้วยนะคะ แล้วจริงๆนะ วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์ท้ายคลิปด้วยนะคะ แต่ก็แอบจะแป๊กไปนิดนึงนะคะ ก็ได้มาแค่บางส่วนนะคะ ว่าจะแบบมีควันพวยพุ่งขึ้นมา ในตรงนี้อุตส่าห์เรียงหมูซะดิบดีนะคะ เราไปดูอย่างอื่นต่อนะคะ อันนี้ก็เป็นหมูย่างของค่ำคืนนี้นะคะ เราก็ย่างกับเตาถ่านแบบนี้ รสชาติจะชั้นเลิศมากๆเลยนะคะ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ เนื่องจาก memory เราเต็มนะคะ เราก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันแค่สั้นๆนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ เอาเป็นภาพนิ่งมาให้ดูนะ ที่จริงควันมันจะต้องพวยพุ่งนะคะ เสียดายมากๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะพามาชมอะไรกันต่อ